สวัสดีครับผมนะJUMBOH GUITAR FIRE ครับผม วันนี้ก็ มาตั้งเสียงนะครับ เจ้า BOSS ME-70 ให้กับพี่ชายสุดหล่อนะครับ ก็ตั้งตั้งแต่แบงค์ที่ 4 ถึงแบงค์ที่ 9 เลยนะครับ เพราะว่า 1 ถึง 4 เนี่ยเป็นของพี่ชายเขานะครับนะ ผมก็จะตั้งให้ วันนี้นะครับพี่ชาย request มาว่าต่อเข้าหน้าตู้เลยนะครับ วันนี้เราก็ใช้บริการเจ้า Marshall MG 100 FX ครับ นี่ก็เป็นเสียง clean นะครับนี่เป็นเสียง clean solo อันนี้ก็จะเสียงได้ยินจากกล้องเลยนะครับนะจากไมค์กล้อง ME70 ค่อนข้างปรับง่ายนะครับ อันนี้เป็นเสียง rhythm ที่ปรับไว้จะค่อนข้างหนานิดหนึ่งนะครับนี่เสียงโซโล่ เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับส่วนแบงค์ที่9นะครับก็จะเป็นแบบว่า เป็น overdrive อ่อนๆนะครับไว้โซโล่ โอ้โหแจ๋วเลยครับ ME70 พวกบออะไรพวกนี้จะปรับค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันจะมีปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถที่จะหมุนกด edit แล้วก็หมุนได้เลยนะครับอ๋อง่ายมาก แบงค์ที่ 9 ก็จะเป็นแบงค์ที่เรียกว่าเอาไว้เล่นเพลง ช้าๆ สบายๆนะ อันนี้ก็เป็น rhythm นะครับ เนี่ยสมมติว่าคุณจะทำอะไรนะครับนะผมบอกเทคนิคเลยคุณกด edit แก้ไขแล้วก็ สมมติจะลดเกณฑ์ลงนะครับก็ แล้วก็กด save แค่นั้นเองครับง่ายมากๆนะครับนี่ ครับนี่เป็นเสียงโซโล่นี่เป็นเสียง clean อันนี้ผมปรับปิกอัพด้วยนะครับอันนี้มันอยู่ที่การปรับปิกอัพ ถ้าเราจะเล่นเป็นเสียงแบบนี้นะครับผมแนะนำเป็นตัวผสมนะครับนะระหว่างตัวไม่ว่าจะเป็นปิกอัพอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น hum คู่หรือ sing sing hum หรือ hum sing hum อะไรอย่างเงี้ย การเล่นพวกให้มันเหมือนแบบกีตาร์โปร่ง ใสๆ clean นะครับเด้งๆหน่อยก็จะแบบว่าเป็นตัวผสมนะแต่ถ้าเป็นตัวของมันเลยเนี่ยตัว neck เลยเนี่ย ตัว bridge ตัว neck เลยเนี่ยมันก็จะหนาๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาอันที่7เป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็นหลากหลายแนวนะครับตั้งให้นะครับ นี่เป็นโซโล่นี่เป็น rhythm ก็จะเป็นเล่นเพลงล็อกได้ นี่ครับต่อมาครับเป็นตัว ชิโมโร่ นะครับก็จะเป็นแบบว่าเสียงแบบสั่นๆหน่อย ประมาณนี้นะครับเสียงคลีน นะครับก็รีวิวกันให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับต่อมาที่6ก็จะเป็นแบบว่าเป็นไลท์อ่อน นี่ก็เป็น rhythm นะครับต่อมา ก็จะเป็นเสียง clean solo มีคอมเพรสเซอร์ด้วย การตั้งของผมก็จะเป็นแบบนี้เลยจะต้องมีเสียง clean นะครับเสียง clean solo แล้วก็เสียง rhythm แล้วก็เสียงโซโล่ ประมาณนี้นะครับต่อมาอันที่5เป็นอะไรเอ่ย ไดก็จะเยอะหน่อยครับ ประมาณนี้ <laughs> ว้าว clean chorus จะใส่คอมหรือไม่ใส่ก็ได้ นี่คือแล้วแต่เรานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับต่อมาอันที่4อาจิเมโร่ rhythm หนาๆ rhythm ไม่ใช่โซโล่ เห็นไหมครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดู อันนี้เป็นของที่พี่เขาปรับไว้ คือเสียงได้ไหมเสียงมันได้แต่ว่ามันจะไม่พุ่งนะครับมันจะไม่มีความหนาไม่มีเนื้อไม่มีนวลนั่นเองนะครับลองดู นี่เสียงโซโล่ของพี่เหรอ คือมันได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันจะไม่พุ่งอันนี้เสียงโซโล่ของผม เห็นปะมันจะมีความใหญ่ของเสียง ถ้าคุณเล่นกีตาร์ตัวเดียวคุณลองนึกถึงดินะถ้าคุณปรับ sound บางๆ แห้งๆนะครับ มันก็จะเรียกว่า drop เลยกีตาร์คุณจะ drop นะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกเลยนะฮะอันที่3แล้วกันนะแถมให้อีกนะเพราะว่า อันที่3ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองปรับเสียงพวก อะไรนะ phaser เนี่ย phaser เนี่ยนะ กด edit แก้ไขแล้วก็ไปที่ phaser เลย phaser ก็จะมี compressor ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เลย ครับผมก็จะคัดลอกเสียงมาเลย ง่ายๆเลย คัดลอกเสียงแล้วก็เอาเสียงต่างๆเนี่ยมาแต่ง นะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะแบบว่าหนาๆหน่อยนะครับ ผมก็อยากจะให้เสียงพุ่งๆ มีเบสหน่อยกระแทกหลังหน่อยอะไรประมาณนี้ บางก็จะมี delay หล่อๆแบบนี้เลยอ่ะโอเค3ถึง9เลยจัดให้แจ่มๆเลยนะครับ ต่อเข้าหน้าตู้แบบนี้เลยนะครับ ใครที่จะส่งมา setup แบบนี้ยินดีเลยครับเพียง 999 บาท ไม่รวมค่าส่งกลับนะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะ ต่อเข้าหน้าตู้นะครับ ต่อ return ต่อ มิกเซอร์ต่างๆ อะไรอย่างนี้ ยินดีนะครับ ร้านอยู่รังสิตยินดีต้อนรับนะครับ กรุณาทักแชทนะครับ นัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าคิวตอนนี้ก็พอมีว่างนะครับ <laughs> จะได้จัดคิวให้ถูกไม่ใช่อะไรนักนะฮะ จะได้จัดคิวจัดวันเวลาให้ถูกนะครับนะอ่ะโอเค เพราะว่าบางคนเนี่ยจะต้องใช้เล่นกลางคืนถูกไหมอาจจะเป็นถ้างานง่าย ๆ ก็อาจจะเป็นแบบว่า มาส่งตอนกลางวันแล้วตอนเย็นรับได้เลยอะไรอย่างงี้นะครับ หรือว่าพวกแท้งจีอะไรต่างๆนี่นะครับแท้งจีก็อัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็ ลงไฟล์เสียงแล้วก็รอรับกลับได้เลยนะครับสำหรับเจ้าแท้ง G นะครับใครที่มีไว้ในครอบครองก็ ลองส่งมาได้นะครับบอกได้เลยโคตรดีตัวนี้นะครับนะโคตรแจ๋วเลยล่ะนะครับโอเค จัดไปครับผมนะฝากร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ซื้อขายแลก turn กีตาร์เอฟเฟกจัดไปครับ